เป็นข่าวใหญ่ข่าวสำคัญครับ แฟนๆ ดี ซี เองตกใจพอสมควร ผมบอกแบบนี้แล้วกันครับว่าค่อนข้างจะเป็นข่าวที่เกิดขึ้นแบบฟ้าผ่าครับ จู่ๆก็มีข่าวจากทาง ดี ซี Studio โดย Hollywood Reporter ครับ The Hollywood Reporter เป็นคนรายงานข่าวนี้เป็นสื่อแรก รายงานว่าใน roadmap ของเจมส์ กันกับปีเตอร์ ซัฟฟรันซึ่งเป็นดูโอ ซี อี โอ ของ ดี ซี Studio เนี่ย เขาตัดสินใจแล้วว่า Wonder Woman สาม ให้หยุดไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่า Mood and Tone ของ Wonder Woman สาม เนี่ย มันที่ Patty Jenkins กำลังพัฒนาบทกันอยู่เนี่ย มันดูไม่เข้ากับอนาคตที่เขากำลังจะเดินกันไป ตั้งแต่เจมส์ กันกับปีเตอร์ ซัฟฟรันเข้ามาถือบังเหียนนะฮะกุมบังเหียนถือหางเสือควบคุม ดี ซี Universe เนี่ย ก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ละเรื่องก็มีคือเรื่องเก่าๆ ดูเหมือนจะถูกหยุดไปเต็มเลย Wonder Woman Black Adam ก็ดูไม่ค่อยดีแล้ว Aquaman ก็ดูเหมือนว่าจะหยุด ไอ้ Henry Cavill ก็แววไม่ดีเลย จะได้ทำต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นแล้วณวันนี้อนาคตของ Wonder Woman ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่บอกแบบนี้สำหรับจักรวาล ดี ซี ใช้งานต่อยังไงไม่รู้ครับ แต่ภาค สาม ที่ Patty Jenkins ทำอยู่ ไม่ได้ทำคิดว่าแน่ ๆ แล้ว เราย้อนกลับไปดูแบบนี้ก่อนครับว่า Wonder Woman ทำรายได้ให้กับ Warner Brothers กับ ดี ซี Studio เองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ Wonder Woman หนึ่ง เปิดตัวมาในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ใช้ทุนสร้างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ ได้เงินไป แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐครับ มหาศาลครับทำกำไรมหาศาล แต่ปัญหาก็คือหนังภาคต่อ Wonder Woman ภาค สอง เนี่ย Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ย ไม่ดีเลยครับ หนังทุนสร้างตั้ง สองร้อย ล้าน รายได้จากโรงภาพยนตร์ขาดทุนครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้าน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า แต่ผมบอกงี้ก่อนนะฮะว่าไอการที่ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ได้รายได้เหมือนจะขาดทุนเนี่ย มันอยู่ในมันเป็นการฉายภายใต้บริบทของโควิดนะฮะ ตอนที่ฉายปี สองพันยี่สิบ อ่ะ เพราะว่า Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ มันอยู่ในโครงการของ Warner Brothers ช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจฉายโรงพร้อมสตรีมมิ่ง ก็คือ Wonder Woman ฉาย ยี่สิบห้า ธันวาทั้งโรงและ เอช บี โอ Max ในบางประเทศพร้อมกันไปเลยครับ นั่นทำให้รายได้ตก ดังนั้น ไอ้เรื่อง Wonder Woman ไม่ทำเงินอยู่อันเนี้ยเราจะไม่คุยกันครับ เพราะว่าแววของกัลกาดอตยังไงก็ดูดีอยู่ดีครับ ณวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผมว่าเริ่มเคลียร์แล้วครับ เมื่อ Patty Jenkins เองออกมาเขียนแถลงการผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง ยาวเหยียดครับ เพื่ออธิบายสถานการณ์เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมจะไม่อ่านทั้งหมดและแปลทั้งหมดนะครับ แต่ผมจะเล่าคร่าวๆว่าในเนื้อหาของแถลงการณ์จาก Patty Jenkins นี้เนี่ย เธอพูดถึง Wonder Woman กับงานในอนาคตของเธออีกเรื่องหนึ่งอย่าง Star Wars Rogue Squadron ว่าอย่างไรบ้าง แพตตี้เจงกินบอกว่าเริ่มที่ Rogue Squadron ก่อน Rogue Squadron เนี่ยเธอบอกว่าเธอทำงานกับ Rogue Squadron มานานมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันกินเวลามากๆ ในตอนที่กำลังเตรียมงานอยู่ ตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกว่าตามข้อเขียนของเธอนะครับ เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่าการเตรียมงานใน Rogue Squadron เนี่ยมันมันดูกินเวลาเธอเกินไป แล้วมันเริ่มจะส่งผลกระทบต่อ Wonder Woman สาม เธอก็เลยตัดสินใจจะไม่ทำ Rogue Squadron กับ Lucasfilm ต่อ แต่ในแถลงการเธอเขียนชัดเจนครับว่าแต่สุดท้ายเนี่ยตัวเธอเองกับ Lucasfilm หรือว่าทางดิสนีย์เนี่ยมีการเจรจากันใหม่ครับ โดยทาง Lucasfilm ยื่นข้อเสนอว่าเรายังอยากให้คุณทำ Rogue Squadron อยู่นะ คือกลับเข้ามาพัฒนาโปรเจกต์กันต่อเถอะ แต่ไม่เป็นไร ถ้ากลัวมันกระทบกับงานอื่น หรือว่ากลัวมันกระทบกับ Wonder Woman สาม เนี่ย เดี๋ยวอยู่ไปทำ Wonder Woman สาม ให้เสร็จก่อนก็ได้ แล้ว Wonder Woman สาม เสร็จค่อยไปค่อยมาเริ่มทำงาน Rogue Squadron ของ Star Wars ต่อ แบบนั้นก็ได้ ดีลนี้ก็เลยเกิดขึ้นครับ นั่นเท่ากับว่าไอ้โปรเจกต์ Rogue Squadron ที่เคยพูดกันเอาไว้เคยเปิดตัวเอาไว้เนี่ย คิดว่าไม่น่าหยุด ยังมีอนาคตต่อ แต่ว่ามีอนาคตแบบเลือนลางนิดๆนะครับ เพราะว่า Lucasfilm เปิดโปรเจกต์ Star Wars เยอะครับ แล้วก็เปิดเหมือนกับเปิดลองโยนหินถามทางไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายจะเกิดหรือไม่แพตตี้เจงกินบอกแบบนี้ครับว่า เธอจะไม่สรุปว่าโปรเจกต์นี้จะเกิดจริงๆ หรือไม่จนกว่าจะจบขั้นตอนของการพัฒนาบททั้งหมด เขาเรียกว่า development process นะครับ ให้มันจบ development process ทั้งหมดก่อน แล้วค่อยมาคุยกันว่าเราจะได้ดู Rogue Squadron ไหม อันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Rogue Squadron แล้ว Wonder Woman ล่ะ ในแถลงการเดียวกันนี้นะครับ ตัว Patty Jenkins บอกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงเนี่ย มันมีข่าวลือเกี่ยวกับ Wonder Woman ออกมาเยอะไปหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องไอ้เรื่องที่เป็นข่าวเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นดราม่าอยู่เนี่ย ประเด็นหนึ่งที่เธอบอกว่าไม่จริงไม่ใช่เลยก็คือ ตัวเธอเองบอกว่าเธอไม่เคยไปไหนครับ ในแถลงการเนี่ยแพตตี้เจงกินบอกว่าเธอไม่เคยคิดจะหยุดทำ Wonder Woman สาม ไม่เคยหันหลังแล้วเดินออกมาจากโปรเจกต์นี้ด้วยตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นที่มันหยุดณวันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในความการตัดสินใจของเธอเลยครับแพตตี้เจงกินบอกว่าตลอดการทำงานกับ Wonder Woman มานะ เต็มไปด้วยความสุข มันคือโปรเจกต์ที่เธอแฮปปี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับแกลกระโดดหรือว่าการได้เจอกับลินดาคาร์เตอร์ในหนังเรื่อง Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ทั้งหมดมันคือ มันคือความสุขในการทำงานจริงๆครับ แต่อย่างไรก็ตามแพตตี้เจงกินย้ำว่าณวันนี้เนี่ยมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ค่อนข้างสำคัญของ ดี ซี Studio ครับ การตัดสินใจว่าอะไรจะไปต่ออะไรจะเอาอะไรจะไม่เอาจะเอายังไงดีเพื่ออนาคตที่ดีที่สุดของสตูดิโอเนี่ย แพตตี้เจงกินบอกว่าเธอเข้าใจมากๆครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ดังนั้นแล้ว ก็ต้องให้เกียรติกับคนที่ตัดสินใจ เธอในแถลงการเธอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทั้งแกลกระดอดขอบคุณทั้งลินดาคาร์เตอร์แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ Wonder Woman ทั้งหมดครับ เธอบอกว่าอันนี้เป็นข้อสรุปนะครับวรรคสุดท้ายในแถลงการเนี่ยเธอเขียนเอาไว้ว่าหลังจากนี้ Wonder Woman Spirit ยังจะคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆยังจะคงอยู่ต่อไปอีกตราบนานเท่านาน ทุกครั้งที่ทุกคนเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยอยากจะให้คิดไว้เสมอว่าถ้าเจอปัญหาแบบเดียวกันเนี่ย Wonder Woman จะจัดการกับมันอย่างไร เพราะสำหรับเธอเธอสร้าง Wonder Woman ขึ้นมา แพตตี้เจงกินบอกว่า Wonder Woman ในความรู้สึกของเธอเนี่ย Wonder Woman คือตัวละครที่ตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อความยุติธรรมแล้วก็เพื่อความถูกต้องทั้งนั้น ก่อนที่จะจบจดหมายนี้ด้วยการบอกว่าตัวฉันเองก็ต้องใช้วิธีการนี้ในการผ่านปัญหาเช่นเดียวกัน สำหรับ Wonder Woman ดังนั้นผมว่าน่าจะสรุปได้อย่างเป็นทางการครับ ว่า Wonder Woman ที่วัด Patty Jenkins ทำ น่าจะไม่ได้ไปต่อ ยังไง Wonder Woman สาม ก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้เขาคงต้องไปพัฒนาโปรเจกต์ที่มันเกี่ยวกับไอ้เจมส์กันกับปีเตอร์ซัฟแฟรนจะ ทำ roadmap อันใหม่นะครับไปก่อน แต่นั่นยังไม่ได้หมายความว่าแกลกระดอดจะเขี่ยออกไปจากจักรวาลเลยนะครับ อันเนี้ยเราต้องรอดูต่อไปครับ เราต้องรอดูต่อไปว่า ดี ซี Universe ที่เจมส์กันถืออยู่เนี่ย ที่เจมส์กันดูแลอยู่เนี่ยเขายังตัดสินใจต่อไปแม้ว่าจะใช้งานแกลกระดอดในบทของ Diana Prince หรือว่า Wonder Woman ต่อไปในอนาคตนะครับ อันนอกจากกรณีเรื่อง Wonder Woman นะครับต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่เจมส์กันเข้ามาใน ดี ซี เนี่ยมันก็เกิดข่าวลือต่างๆนานามากมายครับซึ่งเจมส์กันพูดเองเลยครับว่าเอาจริงๆนะ ข่าวลือที่เกิดขึ้นพวกเนี่ย control ยากมากเลยการแก้ไขอย่างเดียวก็คือเกิดอะไรขึ้นก็ไปนั่งแก้ข่าวแล้วกัน อันไหนจริงอันไหนไม่จริงอ่ะก็ตอบเข้าไปเพราะว่าเรามีโซเชียลมีเดียเนี่ยใครอยากรู้ใครไม่เคลียร์เรื่องไหนก็ทวิตถามเจมส์กันเจมส์กันจะตอบให้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเจมส์กันเล่น Twitter เยอะครับแล้วก็ค่อนข้างจะรีทวีตตอบคำถามแฟนๆที่เข้าไปถามคำถามต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับ ดี ซี Universe เนี่ยแกตอบให้หมดเลยครับข่าวลือแรกที่เจมส์กันออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนก็คือ ตั้งแต่แกมาเป็น ซี อี โอ ที่ ดี ซี นะครับมันมีคนเมาส์แกว่าแกไม่ชอบเฮนรี่คาวิล แกก็เลยพยายามเหมือนจะล้มล้มโปรเจกต์ไอ้ซูเปอร์แมนเฮนรี่คาวิลที่ เหมือนเพิ่งจะยื่นใบลาออกให้กับ The Witcher นะครับเพื่อจะมาเป็นซูเปอร์แมนแบบเต็มตัว ข่าวลือกันแบบนี้ครับว่าทั้งฝั่งแบททั้งฝั่งแบล็กอดัมฝั่งซูเปอร์แมนเนี่ยเจมส์กันอาจจะไม่เอาไว้ เพราะว่าแกไม่ชอบเฮนรี่คาวิล เจมส์กันออกมาตอบคำถามนี้ครับ เพื่อที่จะตอบชัดๆ เพราะว่าตอนเนี้ยแฟนๆ เวลาทวิตหาเจมส์กันก็จะลงท้ายด้วยการบอกว่า เอาชัดๆนะ ตอบชัดๆ แกบอกกับข่าวลือนี้นะครับ ที่มีคนทวิตถามแกบอกว่าไม่จริงอ่ะ ผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้เกลียดเฮนรี่คาวิลไปเอามาจากไหนนะฮะ sure false เห็นไหมแกเขียนตอบชัดเจนนะ ข่าวลือต่อมาอ้าว Green Lantern อันนี้ไม่ได้เป็นข่าวลือเป็นคำถาม แฟนๆ ถามว่า Green Lantern Ryan Reynolds เนี่ย มีโอกาสกลับมาไหม ตอบที่เจมส์กันบอกว่า that's not priority for me ไม่ได้อยู่ในลำดับเลยอะนะ ไม่ได้คิดว่าจะทำเลยแล้วก็ติด แอดแอดเรียก Van City Reno หรือว่า Ryan Reynolds มาดูนะครับอ้าวอันนั้นเป็นเรื่องของ Green Lantern นะ ตามมาด้วยอีกหนึ่งตัวละครครับ ไอ้นี่ก็อนาคตไม่ดีครับแบทแมนไมเคิลคีตันเล่าแบบนี้ก่อนไมเคิลคีตันเนี่ยกลับมารับบทแบทแมนแล้วก็จะปรากฏตัวครั้งแรกใน The Flash ครับ แล้วก็มีข่าวเยอะครับว่า เฮ้ย แกจะกลับมาไม่ได้กลับมาแค่ใน The Flash นะ แกจะกลับมาเรื่อยๆ แกมีชื่ออยู่ใน Batgirl แล้วก็มีโปรเจกต์จากทาง Warner Brothers บอกว่าคีตันกลับมาก็ดีเราจะได้มาทำหนัง Batman Beyond กันนะ Batman วัยชรา ดังนั้นนอกจาก The Flash Batgirl ก็จะมี Batman Beyond อีก The Flash นี่เตรียมฉายละ มันลืมไม่ทันละ ไม่เป็นไรฉายฉายไปก่อน หนังทำมานานแล้ว ได้ปรากฏตัว Batgirl โละไปละ โละไปเลยคือปุ๊บเข้าห่อไปเลย ไม่ได้ใช้แล้ว คนเขาก็เลยมองว่าเนี่ยเนี่ย Batgirl ก็ไม่ได้ใช้ ไอ้ Batman Beyond นี่คงไม่ต้องพูดถึงแล้ว น่าจะถูกโละไปเลย มันก็เลยทำให้อนาคตของไมเคิลคีตันในการกลับมาเป็นแบทแมนอาจจะแค่เหมือนสไปเดอร์แมนแอนดรูว์การ์ฟิลด์กับสไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวร์นะครับ ที่มาแค่มาโผล่หน้าหนึ่งเรื่อง แค่นั้นพอให้หายคิดถึง แล้วก็กลับไปเล่นอะไรยากๆต่อฮะลุง แก่ๆเงี้ยเล่นอะไรยากๆนะ อันนี้คือหูแบทแมนที่ปรากฏตัวใน The Flash นะครับ เป็นทีเซอร์ The Flash นะรอดูว่าเรื่องของ Michael Keaton not Kevin เรื่องของ Michael Keaton ในจักรวาล ดี ซี จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ รอดู จริงๆ ถ้า ดี ซี ชวนทิมเบอร์ตันกลับมาทำก็ดีนะ <laughs> คือ คือทิมเบอร์ตันมีปัญหากับดิสนีย์เอาทวนแบบนี้เลยฮะทวนกันยาวๆ ทิมเบอร์ตันมีปัญหากับดิสนีย์เพราะเคยออกมาบอกว่า โอ้ทำงานกับดิสนีย์นะดัมโบ้อ่ะนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ ผมทำแบบที่ไม่ได้อยากทำเลย มีปัญหา นั่นคือหนึ่งสองนะวันนี้ทิมเบอร์ตันกลับมา รุ่งสุดๆกับ Wednesday Addams รุ่งมากสตรีมมิ่ง ประกอบกับทาง ดี ซี เองก็ไปดึง Master of Superhero Movie ไปแล้วหนึ่งคนก็คือคุณแซมเรมี่เอาไปทำ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ดี ซี ถ้าจะให้ดีนะ ทิมเบอร์ตันมากลับมากำกับแบทแมนที่เป็นไมเคิลคีตันโอ้โห สนุกต้องสนุกแน่ๆนะฮะต้องสนุกแน่ๆรอดูต่อไปก็แล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ เอ้าอีกหนึ่งอีกแบทยังอยู่กับแบทแมนแบทแมนเบนเอฟเฟล็กอันนี้ก็มีคนเข้ามาถามครับผมว่ากระแสมันมาต่อจากเฮนรี่คาวิลฮะคนก็มาถามว่าเออมิสเตอร์กัน you ชอบไหมเบนเอฟเฟล็กแบทแมนเนี่ยกลัวแกไม่ชอบไม่ชอบเดี๋ยวเบนเอฟเฟล็กไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเบนเอฟเฟล็กก็จะโผล่มาใน The Flash นะครับคือ The Flash เป็นเหมือนกับตัดตัวนะฮะใคร work ก็คงได้ไปต่อนะ เจมส์กันบอกไอ้ดูชอบไม่มีปัญหาโอเคผ่านเช็ค <laughs> และสุดท้ายครับอันนี้เรื่องใหญ่ เจสันมมัว ถ้าจะไม่ได้ไปต่อครับอควาแมนถ้าจะจบแค่อควาแมนภาคสองเท่านั้น แต่อันนี้กรณีนี้แตกต่างจาก Wonder Woman คือ Wonder Woman เนี่ย Wonder Woman สาม ไม่ได้ไปต่อก็จริงแต่ ตัว Wonder Woman ที่แสดงโดยแกลกระโดดเนี่ยอาจจะยังถูกเก็บเอาไว้ครับเอาไว้ใช้งานต่อในหนังเรื่องอื่นคือเดี๋ยวนี้หนังมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบชื่อตัวละครตัวนั้นเท่านั้นละมั้งที่จะต้องไปปรากฏตัวคือเป็นหนังเรื่องอื่นแล้วก็เป็นตัวละครเต็มไปหมดไปโผล่ได้ก็เก็บ Wonder Woman เอาไว้ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรซึ่งผมว่าเก็บ สื่อต่างประเทศเขาวิเคราะห์ว่าถ้า ดี ซี Universe ไม่เก็บนะไม่เก็บกากระดอดไว้ถือว่าโง่มากนี่คือคนที่หนึ่งหนึ่งในตัวละครที่ลงตัวมากๆเอาไปทำให้ดีก็พอใช้คนเดิมนี่แหละถ้าอยู่อยากจะใช้ Wonder Woman ในหนังอยู่นะนั่นคือในวงเล็บนะแต่กับไอ้มนุษย์ปลาเนี่ยอควาแมนเนี่ยท่าทางไม่ดีฮะ ท่าทางว่าถ้าอควาแมนหยุดเจสันโมมัวก็คงหยุดกับบทของอาร์เธอร์คูรีหรือว่าคุณคุณเอามันชื่ออะไรผมจำชื่อจำได้แต่เนมอร์อีกแล้ว ไอ้นี่ชื่ออควาแมนเอออควาแมน นี่ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าที่จะบอกว่าแกจะไม่ได้กลับไปเป็นอควาแมนแล้วเนี่ยเพราะว่าประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือเจมส์กันแกชอบตัวละคร ดี ซี ตัวหนึ่งชื่อว่าโลโบครับ และแกก็เคยเอาลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวณวันที่แกเริ่มต้นทำงานที่ ดี ซี แล้วก็มีการเกริ่นๆกันว่าเหมือนอยากจะให้เจสันมามัวมารับบทนี้ครับ สื่อต่างประเทศเขาวิเคราะห์ว่า ถ้าเจสันโมมัว retire ตัวเองจากบทอควาแมนนะ แล้วก็ เปลี่ยนมารับเป็นโลโบซึ่งไม่ผิดไม่ไม่ไม่แปลกนะฮะแกมาชานแกมาเฉินน่ะในมาเวลก็เป็นสองตัวคือเป็นตัวละครในกัปตันในกัปตันมาเวลตัวหนึ่งแล้วก็ไม่เอาละโล กลับไปเล่นเป็น ตัวละครสำคัญใน Eternal แทนมิเชลโยก็โผล่มาเป็นลูกน้องสตาร์โลนน่ะในการเดียนน่ะแล้วก็ไปโผล่อยู่ในชางชีด้วยไม่เห็นแปลกเลยดังนั้นถ้า retire อควาแมนนะแล้วก็กลายเป็นโลโบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอารอดูก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ